วิธีการอัปโหลดภาพและวิดีโอบนมือถือให้ออกมาคมชัดนะครับ หลายๆคนเนี่ยทำวิดีโอทำไฟล์รูปทำ cover ทำโปรไฟล์ออกมาได้คมชัดแล้วนะครับ แต่ว่าพอจะอัปโหลดผ่าน Facebook เนี่ยมันกลับลดความคมชัดตรงนั้นลงนะครับ วันนี้ผมมีวิธีที่จะทำให้การอัปโหลดไม่ว่าจะเป็นรูปหรือวิดีโอของเราเนี่ยคมชัดมากยิ่งขึ้นครับ สมมติว่าตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแอป Facebook นะครับ ทางขวามือด้านล่างสุดเราจะเจอปุ่มที่คล้ายๆกับแฮมเบอร์เกอร์หรือขีดสามขีดให้เรากดเข้าไปหนึ่งครั้ง พอเจอหน้านี้แล้วให้เลื่อนจากด้านบนเนี่ยลงไปล่างสุดเลยครับ เราจะเจอคำว่า setting and privacy นะครับ ให้เรากดที่สัญลักษณ์สามเหลี่ยมตรงด้านขวามือ ก็จะเจอคำว่า setting นะครับ ให้เรากดเข้าไปในคำว่า setting แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ พอลงมาด้านล่างเราจะเจอคำว่า media and contact ครับ หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปที่ video and photo นะครับ พอกดเข้าไปเราจะเจอคำว่า video setting และ photo setting นะครับ ใต้คำว่า video setting จะมีคำว่า upload HD ให้เรากดเปิดครับ แล้วก็ใต้คำว่า photo setting เนี่ยจะมีคำว่า upload HD ครับ แล้วก็เปิดเช่นกันครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถอัปโหลดวิดีโอและภาพให้ออกมาคมชัดระดับ HD ได้นะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคน และเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ